ไปหาเจ้าหมูเด้งกันค่ะ ตามมาเลยตรงไปทางนี้ละค่ะ เจอแล้วค่ะกำลังออกกล้องอยู่ซะด้วย ตัวจริงน่ารักจังเลยอะเนื้อแน่นกลมเชียว เจ้าหมูเด้งโตไวมากเลยค่ะ ดูตัวใหญ่กว่าในคลิป พอพี่ช่างภาพออกไปนะคะ ก็หลับทันที เพราะว่าหมูเด้งเขาเป็นเบบีนะคะ เขาเลยนอนเก่ง หมูเด้งจะอยู่ตัวติดกับแม่เขาตลอดเลยนะคะ แต่แม่เขาเนี่ยกินเก่งมากเลย แล้วก็มีเจ้าลิงเนี่ยมาช่วยกินอาหารด้วยนะคะ มากันสองตัวเลยค่ะ เราก็ยืนรอจนหมูเด้งตื่น เป็นแฟนคลับตัวยงของเขาอะเนาะ ก็เลยอยากเห็นเวลาเขาเดินดุกดิก แม่ไปไหนหนูไปด้วย มาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าฮิปโปแคระวัย 2 เดือนกว่าๆที่ชื่อหมูเด้ง ซุปตาร์ตัวน้อยขวัญใจชาวโซเชียล ตอนนี้นะคะ โด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่น ถ้าจะมาหาหมูเด้งแนะนำช่วง8โมงครึ่งถึง9โมงครึ่งค่ะ เป็นช่วงเวลาที่พี่เลี้ยงทำความสะอาดคอกและให้อาหาร ช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงเว